นะครับในช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าได้
สวัสดีครับสวัสดี
ฉันภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็
สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ
อยู่ระหว่างนะครับการรออีก หน้าอีกหนึ่งท่านนะครับหน้าอีกหนึ่งท่าน
โอ้โห คึกคักน่าดูเลย
ยังแห่มาไม่ถึงวัดนะครับก็อดใจรออีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ รอนะครับไปก่อนนะครับ
สวัสดีนะครับ
ครับในช่วงนี้ก็
ช้างครับช้าง
ทุกท่านนะครับก็เตรียมนะครับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น้
โอ
เครื่องเส้นไหว้นะครับที่จะไปวังทะลุนะครับหรือ น้ำ
วันนี้มีงานแห่
อะไรต่างๆนะครับที่เตรียมจะไป
โอ้ นี่ยอดทองเราเนี่ย
แห่นะครับแห่ลงไปวังทะลุนะครับอากาศร้อนนะครับก็เตรียมร่มนะครับเตรียมร่มเตรียมน้ำให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า
น้องยอดทองครับน้องยอดทอง
ระยะทางนะครับก็
น้องยอดทองครับ
ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการเดิน
จะมีหลายเชือกมากครับที่มาร่วมงานครับ
แห่ขบวนลงที่วังทะลุนะครับ
อ๋อ
นะครับก็ขอทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับก็
พอดี ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
มารับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะร่วมขบวนแห่ไปด้วยกันนะครับเพราะว่า
ก็พอดีควานเขียวได้เอาแคนตาลูปครับมาให้ พลายชุมพลครับกับ
กว่าที่เราจะ แห่เสร็จเรียบร้อยขึ้นมาที่วัดนะครับก็อาจจะ
บุญ บุญทุ่มครับจัดไปรับสองถุงครับ
หิวกระหายได้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับสองถุง
รับประทานนะครับที่
ครับผม
โรงครัวนะครับมี
ครับผม
อาหารนะครับรองรับท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จัดแบบบุฟเฟ่ต์นะครับตักรับประทานเองนะครับ
นี่ครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็ จะม
เพื่อี
น้องฟงเสด็จด้วยครับ
เป็นการทิ้งระยะห่างนะครับเพื่อไม่ให้
อยู่นี่ครับน้องทรงเสด็จครับ
เป็นการสุ่มเสี่ยงในการกระจายเชื้อโรคนะครับ ซึ่ง
ไป
เราไม่สามารถจะมองด้วยตาเปล่าได้ครับว่าท่านใดนะครับ
ทรงเสด็จทรงเสด็จ อัด มารับแคนตาลูปเร็ว
นำพาหะหรือเชื้อโรคมาด้วยนะครับดังนั้นก็ขอความร่วมมือ
มารับแคนตาลูปเร็ว
ครับไปยังทุกท่านนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการ
อ่าแคนตาลูปแคนตาลูป
ทิ้งระยะห่างทางสังคมนะครับสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
เร็วเร็ว อ๋อ
อีกครั้งนะครับ
ไอ้พลายชุมพลนะครับ ชุมพลนะครับชุมพล นี่ อร่อยไหม แซ่บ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  อ่ะเอาละ
ครับก็ขอความร่วมมือนะครับไปยังยูทูบเบอร์นะครับหรือผู้มีโทรศัพท์นะครับ
ถุงหนึ่ง อ่ะ
ที่จะลงโซเชียลต่างๆนะครับก็ขอความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเราไม่โพสต์อะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
ครับผม อืม
ที่ทำให้เกิดการเพ่งเล็งนะครับของหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะ
อืม
เพ่งเล็งจับผิดเราได้ครับในกรณีที่
นี่ พายชุมพลนะครับ
รวมกลุ่มนะครับหรือรวมหมู่คนจำนวนมากนะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นการผิดพรบนะครับ
นี่
พระราชบัญญัติว่า
ขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญให้ควานเขียวนำอาหารมาให้
ควบคุมโรคระบาดนะครับ ดังนั้นนะครับในการ ถ่ายรูปนะครับที่ลงโซเชียลนะครับไลฟ์สดนะครับก็ขอความระมัดระวังสักนิดนะครับ
ช้างครับ อืม อืม นี่พายชุมพลนะครับ น้องช้างวัด
ครับตอนนี้ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ขอทุกท่านนะครับ
อันนั้นพายวัดนะครับ
จัดตั้งขบวนนะครับ จัดตั้งขบวนนะครับเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการแห่ลงไปที่วังทะลุนะครับ
อืม
เพราะว่าช้างนะครับก็ร้อนนะครับแล้วก็
อืม
อาหารนะครับหญ้าอ้อยสดนะครับก็ไม่มีนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เตรียมพร้อมตอนนี้เลยนะครับเพื่อที่จะแห่นะครับลงไปวังทะลุด้วยกันนะครับ
ทาง บ้านแย่เจียงใดฮะ บ้านบ้านแย่เจียงใด บ้านเย็น
ครับเริ่มจัดตั้งขบวนได้เลยนะครับ
ทางบ้านเย็นล่ะใช่ไหม
หวานเย็น
เออ
กี่ให้จังไป
เนาะว่าช้างอยู่บ้านตะกลาง
เยี่ยงนาวหวานเย็นเลย
ไม่รู้จักมันทำบ้านเย็น อ้าวไม่เสียงเพลงแล้วบ้านนี้ บ้านเย็น ว่าอยู่ในบ้านตะกลาง
บ้านเย็นช้างตัวไหน
ตกงานช้างตกงานบ้านเย็น
โอ้ถ้าช้างตรงงานนี่ไอ้แค่อยู่อยู่อยู่วันวัน
เมื่อวังทะลุผมไปหมดแล้วมาหมดแล้ว
ไม่มีหรอก
ทางบ้านเย็น อยู่บ้านตะกลาง ไปดูน้องอาร์ต ทรงเสด็จ ถ้ามีเสียงเพลงถ้ามีเสียงแสดงว่าควานเขียวปิดเสียงนะครับต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ เปิดเสียงเพลง เออ เออโตขึ้นนะหนุ่มน้อยนี่ เออ มือแถวบ่อพลอยลำไยมีซอหรือเปล่า นี่ครับ อ่า ผ่าไหมต้องผ่าไหมผ่าไหม ไม่ผ่าหรอ กินได้อะ อ๋อกลัวน้อง ติดคอ <laughs> เอากินได้ก็กินเลยครับ โอ้ ต้องผ่าให้น้องกินง่าย ต้องผ่าน้องอาร์ตน้องผ่าอันตราย นั่นไหนไหม เออ ออกมาก่อนหนุ่มน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำอันนั้นเองครับ เออ อันตราย เออกินได้กินได้โอเคไปแล้ว ผ่าเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเน้นความปลอดภัย เออ อันนี้ทรงเสด็จครับพายวัดนั่นเองนะครับ บ้านเย็นอยู่แถวบ่อพลอยลำไยรีสอร์ทหรือเปล่ามัน ไม่ไม่มั่นใจครับพี่อินครับพี่กิ่งครับ เออ ไหนฝาได้บ่ โอเคอย่างนั้นแหละเออ ให้กินคนละครึ่ง ไม่พาครึ่งหนึ่งหนูให้กินนั่นให้ไหมอันตราย <laughs> เออ เออ นี่ครับ หนูผ่าแค่ครึ่งหนึ่งก็เอาเม็ดออก เออพอเป็นหนึ่งพอระวังโดนมือตัวเองแล้วก็เอาเม็ดออกใส่ทิ้งนู้นก็ได้เม็ดโยนทิ้งฝั่งนู้นก็ได้เอออย่างนี้ก็ได้เออ เออเยี่ยมเออเก่งมาก นี่น้องช้างก็กินง่าย เนาะพายวัดเนาะโอ้ควานหนูไม่รู้ใจหนูเลยนี่เนาะ เนาะ เนาะพายวัดเนาะโอ้ พี่ควานหนูไม่เข้าใจหนูเลยผมยังทำไม่ได้ก็ <laughs> เออ เออ เอออย่างนั้นแหละเยี่ยมมากอ่า เออขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม คุณ <laughs> อร่อยไหม ฮะ เจ้าหนุ่มน้อย อ่า นี่ครับ เออ ไอ้น้องจะกินง่ายทีนี้ เยี่ยมมาก อะไรไหม ฮะ แสบแสบแสบเด้อครับเด้อขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับอืม อืม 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 โอ้อร่อยอร่อย อร่อยครับอร่อย อืม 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 อาปาก อืมเอออร่อยอร่อยอร่อย นี่ อ้าวน่าจะเป็นซีดอแล้วครับดูดูแล้ว ไม่ใช่พลายแล้วครับ
แม่งแม่งกินขนายนะ
แมงน้ำ
กินไปปลายมัน
อ๋อ ฮะ
แม่งกัด
แล้วได้บอกหมอบ่
ฮะ
บอกหมอเอาขอยาน้ำเพิ่นฮะเอา เอาเป็นยาคล้ายๆยาครีมนะใส่ สีเหลืองน่ะ เพื่อเป็นการฆ่า ไอ เชื้อโรคหรือ เป็นการทำความสะอาดไปใน น้องอาร์ตว่ามีขนายแต่ว่ามีแมงเจาะขนายครับไหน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 
แม่งมันแหะไปปลาย
อ๋อไปไป
ครับ
อ๋อเป็นยางเราสั่นว่าแต่อยู่ข้างใน
ในพูนบ่มีแล้วครับ
อ๋อในโคนเอาไปไง อ๋อธรรมดาแล้วทานปลายแต่ปลายว่าจะอยู่ในโคนโอ้ นี่ไงผายวัด โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับที่ให้ควานเขียวนำ ผลไม้หรือ เป็นแคนตาลูปครับมาให้น้องๆช้างได้กินได้ทานนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ อืมมีชื่อพายวัดนะครับ หนุ่มน้อย อ่า กินแล้วยังมีการโยกเดิน เอออร่อยอร่อย โอเคครับควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับกราบขอบพระคุณมากๆทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ